เผลอแป๊บเดียวใกล้เปิดเทอมแล้วบ้านนี้เริ่มเตรียมของให้เด็กๆแล้วค่ะ
บ้าน
และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือถุงเท้านักเรียนใช้แล้วย้วยง่ายเหตุการณ์นี้แม่เคยเจอ
ใช้ เหตุ นี้ วันนี้แม่เลยอยาก
มาแชร์ถุงเท้านักเรียนของแบรนด์
ถุง
Pally อีกหนึ่งแบรนด์ที่บ้านแม่เลือกใช้บอกว่าเนื้อผ้าของเขาคือนุ่มมากใส่สบายเท้าไม่อึดอัดกระชับอยู่ทรงไม่รัดแน่นจนเกินไปแถมยังระบายอากาศได้ดีด้วย
เป็น จะ ใส่ ไม่ ไม่ แถม
ช่วยลดกลิ่นอับป้องกันแบคทีเรีย เพราะถุงเท้าคู่นี้ทำมาจากเส้นด้ายที่ผสมใยไผ่ส่วนตัวแล้วที่แม่ชอบก็คือขอบของเขาไม่ย้วยง่ายใส่ได้ตลอดทั้งเทอมเลย
ทำ ส่วน ขอบ ใส่
ถุงเท้านักเรียนของวัยเด็กอนุบาลและประถมของแบรนด์ Pally จะบอกว่าตรงส่วนกันลื่นของเขาคือแน่นหนึบสุดๆเลยค่ะ ติดทนไม่หลุดลอก พื้นกันลื่นปลอดสารตะกั่วและสารก่อมะเร็ง มีหลายลายให้เลือก จะบอกว่าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ซักก็ง่าย ซักในเครื่องได้เลย ไม่ต้องขยี้ให้เสียเวลาด้วยนะคะ เปิดเทอมใหม่นี้เตรียมถุงเท้าให้กับเด็กๆ
มา
ที่บ้านแม่เลือกถุงเท้านักเรียน Pally ใส่ได้คุ้มทั้งเทอมเหมือนน้องมายุมิกันนะคะ
เหมือน
พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างค่ะ